ต่อ
อ่าอันนี้จะเป็นขั้นตอนการสั่งอะไหล่ Pre-order ใน Lark นะครับ อันนี้ถ้าเราเข้ามาในในลิงก์ที่สั่งอะไหล่นะครับ ให้เราเลือกนี่นะครับ สั่งอะไหล่ Pre-order
ยิ้มเลยก่อนให้น้องไป
อ่า
ตั้งคำนะครับบอกแล้วอยู่
นี่แหละครับ เรากดบวกเพื่อเพิ่มบันทึกอะไหล่นะครับ
ไม่เสร็จ ทั้งหมดที่เมื่อวานได้พูด พี่โทรไป วันนี้
อ่า
เขาขอรอบหนึ่งแล้ว
ที่จำเป็นจริงๆผมจะ
พี่เลยไม่โทรแล้วต่อ
เอาที่จำเป็นนะที่เราต้องใช้ อ่า dealer name นะครับ ก็คือใส่
เพราะว่าตาถามพี่อยู่
อ่า ชื่อของสาขาเราไปนะครับ อ่า นี่ผมจะ test โดยใช้
เรื่อง
อ่า สาขาที่ที่ไม่ได้เปิดใช้งานอยู่แล้วนะครับ
ลงวัน
อ่า อันนี้ก็จะเป็นการ
พี่โทรไป
ส่งคำเตือนจะให้ไปเตือนที่ใคร
อะไรนะ
อ่า ไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ถ้าสามลำขึ้นไปสามลำห้าลำเจ็ดลำ ก็ได้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หมด
ไม่ในส่วนนี้สำหรับ
ไม่ก็ทำทำ ทำไอ้เรื่อง
อ่า อันนี้ครับที่จะไปเลือกอะไรคือ spare part code นะครับ
รักษายอด
อ่า ถ้าเราไม่รู้ อ่า แนะนำว่าให้เราถ้ามีไฟล์
สองพัน
อะไรของ
ห้าสิบลำเราก็มองว่า
รุ่นใหม่ก็ก็เปิดมาเลยนะครับ
สองพันห้าร้อย สองห้าสิบ
อ่า เดี๋ยวผมเปิดก่อน
ลงสักลงสัก
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ลงสักประมาณวันหนึ่งประมาณสองสามร้อยสองสามร้อยแล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยต่ออาทิตย์ให้มันมีก่อนว่ามันเป็นลักษณะ
อ่ะสมมุติที่เจ็ดสิบแล้วกันนะครับ
แต่พูดถึงว่าพูดถึงว่าเราจะดึงคนเข้ามาดูเนี่ยคือบางทีเราต้องไม่ซื้อ
อ่า part อะไร
ให้คนเขาเห็นนะ
สมมุติเราจะสั่ง
ที่สำคัญคือยิงไปแล้วมันต้องมี
อ่า นี่ อ่า ถ้าเราจะสั่ง Vision นะครับ ก็ เบอร์ ยี่สิบสี่ ให้เรา Copy Code มานะครับ เฉพาะโค้ดอย่างเดียวนะครับ
ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่มี
กด Ctrl C แล้วก็กลับมาที่หน้าสั่งอะไรนะครับ
มึงเรื่องเปอร์เซ็นต์นี่มึงไปไปนั่นไม่ได้
อ่า แล้วก็
ทุบเลย
วางลงไป
ไปเพิ่มยี่สิบไปแล้วไม่ได้นะ
อ่า ต้องดูนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างอะไร เราต้องลบออกนะครับ ไม่งั้นมันไม่แสดง
อะไรที่
ถ้าเกิดมีช่องว่างปุ๊บ มันจะไม่ตรงกันเลย อ่า อย่าลืมดูช่องว่างหน้าหลังนะครับ อย่าให้มีนะครับ
แค่สิบเก้าจุดห้า
อ่า แล้ว
ก็คือหนึ่งร้อย
ถ้าถ้าเจอมันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราก็กดเลือก
เก้าอ่ะก็
อ่า อันนี้ก็จะได้หนึ่งชิ้นแล้ว อ่า อันนี้คือใส่จำนวนนะครับ อ่า สมมุติเราอยากได้สองตัว อ่ะ
ตามยอดที่ที่
สองตัว
ก็คือน่าจะเป็นสิบเก้าจุดห้า
โอเค หลังจากนั้น อ่ะ
จุด
นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เราก็ กดส่งได้เลยครับ หรือว่าส่ง ถ้าเกิดเรามีอะไรที่จะสั่งอีก เราก็กดส่ง
ไม่ลงล่างก่อน
และเพิ่มอีกรายการนะครับ
ทีหนึ่งว่า
อ่า ออเดอร์นี้ก็จะถูกส่งไป เตรียมไว้เหมือนใส่ตะกร้าไว้แล้วครับ
แล้วเรา
อ่า ทีนี้เราก็มาเลือกเหมือนเดิมครับ
เพิ่มไปแล้วคุณขายได้ ขายได้ไม่ถึงยอด โดนลดเปอร์เซ็นต์ลงถูกไหมพี่
จริงๆหกเดือนมันดูน้อยไปเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของเก่าไง
อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิมครับใส่ไม่ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ก็คือ ต้อง ยอดให้ถึงภายในหนึ่งปี
ปี
passcode เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวลองเรดาร์แล้วกันนะเบอร์ยี่สิบเก้า
แล้วเขาทำยอดไม่ถึงอะพี่
อ่าเราก็ copy มานะครับ
ลดเปอร์เซ็นต์ลง
ใช่ก็ได้เท่าไหร่อ่ะก็ไม่ก็ไม่ถึงเจ็ดสิบหรอก
อ่าแล้วก็อย่าลืมใส่จำนวนนะครับ
ก็ ประมาณเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แค่นั้นเองถูกปะล่ะยอดรวม
อ่า
ก็คือว่ามันจะมียอดรวม
อ่ามันจะมีอันนี้ที่สำคัญหน่อยอ่าจะเป็นเลขออเดอร์นะครับ
ก็คือภาย ภายใน
สมมุติเรา
ภายในหกเดือน
อยากแยกส่วนกัน
ใช่ไหมมันจะมียอดเท่านี้อยู่เราก็จะรู้แต่ว่ามันยังไม่ได้
อ่า
มันอาจจะไม่ได้ไป
อันนี้เราลองใส่เบอร์สองดูนะครับอ่าเรากดส่งไป
แต่พอหกเดือน ยอดลงจำนวนยอดต่อปี
ปึ๊บ
คือ
อ่าแล้วเราก็กลับมาดูหน้านี้ปิดหน้านี้ปิดได้เลยนะครับ
ได้แปดสิบลังอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เดือนที่สิบสามมันก็จะ
อ่า จริงๆ ถ้าเราใส่เลขไปเราก็จะรู้ว่า
คือมันมียอดรวม
ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะขึ้นว่างนะครับสำหรับหมายเลขออเดอร์
เจ้าอะมันต้องจัดรถโชว์ทุกเดือนอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละเจ้าเขาจะมีเป้ามาว่างานเล็กเท่าไหร่
ใช่
อ่าจริงๆเราก็สามารถใส่เพิ่มได้ต่อนะครับ
งานใหญ่เท่าไหร่
เราจะใส่
มันเหมือนกันหมด
ในตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองก็ได้นะครับ
งานเล็ก เจ้าเดียวกัน ทั้งหมดแล้วเดือนละหนึ่งครั้งงานใหญ่
อ่า
สามครั้งต่อปี
ไอ้
ก็เลือก
เนี่ย นกอย่าลืม
passcode
แต่เนี้ยตามีใบเดียวพี่ไม่รู้ต้องขอใบ
ตัดไอ้ วิดีโอที่
อ่าเดี๋ยวจะลองเบอร์ยี่สิบหกนะครับ
แบบสอนที่แบบหลักๆ
เอฟ พีวี Module
ให้เข้าไปโพสต์ในกลุ่ม
ยี่ห้าไซส์ B ไม่ต้องคิดแล้วเราเริ่มที่ยี่ห้า
ในกลุ่มต้องคอยดูนะแต่ในกลุ่มจะไม่ไม่ให้เชิญขายของนะแต่ถ้าเป็นตัวแทน
เกือบร้อยเลย
อ่า ใส่จำนวนไป
แค่ตัวแทนถาม ถามตาดูว่าคนไหนเป็นตัวแทน
คือ
ว่าถ้า
อะไรเงี้ย
คือเขาสามารถโพสต์ได้
คุณต้องทำงานเล็ก เราไปทำข้างหน้า
อ่าลองเลือกเบอร์หนึ่งดูนะครับ
ชัยโยเขาโพสต์ได้เฉพาะเป็นดี เจเท่านั้นแต่ถ้าเป็น
ไม่งานรถโชว์
เห็นไหมมันก็จะแยกกันเลย
ตัวแทน
เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ถ้าเราไม่ใส่ก็จะว่าง
เปอร์เซ็นต์
อ่า เราอยากจะ
โพสต์อะไร
ใส่เพิ่มในตะกร้าสอง เราก็กด
เห็นที่สอน
อย่างเช่น
จากตรงนี้ได้
ไอ้โดนรูดซิปด้วยตัดคลิปออกมาให้หมดเลย
มองว่า ได้ขอได้เจ็ดสิบลัง
อ่า เดี๋ยวนี้ผมลอง
ลบไม่
แต่เขามี
เลือกเลยนะครับ ผม
ใช่ลบ
จะได้ไวหน่อย
อ่า
อ่า ใส่อีกหนึ่งชิ้น
เนี่ยคือ สมมติว่ามันไปได้แปดสิบลงมา
อ่า
ต้องลดลดใช่ไหม
มันก็จะไปอยู่ในตะกร้าสองโดยอัตโนมัติมา
ไอ้ เนยช่วยตัด
หลังจากนั้น
อาจจะ
ตัดไอ้
ถ้าเรา
วิดีโอที่
แต่เราจะขอเพิ่ม
เสร็จแล้ว
เพิ่ม
ที่ที่
มันต้องเพิ่มขึ้น
ที่สอน
อ่า อย่าลืมมา submit order ในนี้ด้วยนะครับ
ขายไม่ได้
คือถึงยอดมันจะไม่ถึงแต่ว่า
ตัดแบบคลิปสั้นๆมา
ใช้รถโชว์ได้
อ่าสมมุติในตะกร้าสองผมอยากจะ
ได้
submit
เอ่อ
อ่า ผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าเลือกอันเดียว
แล้วไอ้ต้นฉบับมันอยู่ไหนอ่ะ
คือโดนหักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาหนึ่งหรือสอง
ใช่ดึงดึงดึงมาดิรู้สึกว่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่จริงไม่ได้
ถ้าเรา submit อันเดียว
สามร้อยที่ไอ้เอาไป
มันถึงยอดอ่ะ มันหักเปอร์เซ็นต์
มันจะไปทั้งสองเลยไหมอ่า
ดึงดึงลิงก์เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง submit แค่
เปิดดู
ออเดอร์ที่หนึ่งในตะกร้าที่สองแล้วกันนะครับ
เนี่ย ไซส์ B ก็ที่สิบห้าใช่ไหมไซส์ A ที่สิบแปด มันคือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วที่ว่า
อ่า
แต่ทีว่า
มันไปทั้งตะกร้าเลยนะครับ ถ้า submit แล้ว
ใช่
อ่า submit อันเดียวไปทั้งตะกร้าเลย อ่า ทีนี้มันก็จะเด้ง
แปดสิบ
เข้าใน Lark เรา อ่า มันก็จะไปอยู่ในรอ พี ดี เอ ยืนยันนะครับ
เข้าใจป่ะพี่อยากให้เป็นเก้าสิบลัง
นี่ครับที่เรากดไปเมื่อกี้
ขอนแก่นก็ให้ให้
เก้าสิบ
ให้ปาจีนไปส่งเลยเพราะจากฝั่งนู้นไปใกล้กว่า
อันนี้มันแค่ยี่ห้า อันนี้ต้องเดือนละลำอย่างน้อยห้าลำไม่ได้
ปีหกมาไหมที่นู่นเดี๋ยวลองเช็คดูว่าที่นู่นมี
อย่างน้อยสิบลำขึ้น ถ้าสั่ง
ใช่ไหม
แล้วเราไซส์สามลำเนี่ย
เดี๋ยวลอง submit ทั้งหมดนะครับ
แจ้งให้
อาจจะโดนตกสามออกไปเลย
ให้ให้ให้
เปิดแล้วพี่ดอก
ถ้าปีหนึ่งคุณไม่สามารถขายได้ลำขนาดนั้น
พี่นนท์เขา เขาจัดการ
แต่เข้าไม่ได้เข้าเปิดแล้ว
ห้าไม่เกี่ยว
ไม่ห้า
ห้าเพราะห้าลงไม่ได้อันเนี้ยจริงๆแล้วมันต้องห้าสิบลำขึ้น
เจ็ดสิบ
แต่มันคือครึ่งปีนะ
สิบเอ็ดใช่ป่ะ
ยี่สิบห้า
โอเค
มันรวมเป็นห้าสิบถูกปะล่ะ
อ่านี่จะเป็นออเดอร์ที่ผม
ต้องแจ้งเขาบอกว่าพี่นนท์ต้องดูเขาเป็นลูกค้าไปนะเขาไม่ใช่ตัวแทนเรานะไม่ใช่ตัวแทนของพี
สั่งไปทั้งหมด อ่าการนี้ก็จะ
ดีเอ
เก็บมันก็ไม่ต้องขาย
มันจะเป็นเป็นลูกค้าของ
ขึ้นสถานะว่า
แต่ส่วนนี้ขึ้นห้าสิบ
เรายืนยัน
ก็
ออเดอร์ที่เราสั่งไปนะครับ
ก็
เดี๋ยวแล้วก็
มันต้องเริ่มจาก
ทาง พี ดี เอ ก็จะกดยืนยันให้อีกทีนะครับ อ่า นั่นคือขั้นตอนกันต่อไป หลังจาก พี ดี เอ กดยืนยันแล้วเราสามารถตรวจสอบรายการยืนยันได้นะครับ จากหน้านี้
เผื่อเผื่อขึ้น
แต่ออเดอร์ ออเดอร์ผมจะไม่มียืนยันนะครับ จะถูก cancel ทั้งหมด
ยอดได้เท่าไหร่ถ้า
อ่า แต่ถ้าของคนอื่นก็จะ
แต่เริ่มที่สิบเก้าก่อน
ให้ พี ดี เอ ยืนยันแล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะได้ครับว่า ถึงขั้นตอนไหนแล้ว โอเคนะครับ ยังไงถ้ามีอะไรสอบถามก็แจ้งมาใน Lark หรือใน ไลน์ ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม